น่าจะโล่งแล้วแหละตอนนี้
แบบไม่เห็น
โล่งโล่งโล่ง
<laughs> ไม่เห็นไม่เห็นอย่างเงี้ย โอเค
ไม่เห็นพี่ผมผมดูให้แล้วผมลงช้าไม่เห็นครับ
เอ๊ะ
มีนะ พี่
Watch out!
ฟ้าเรียง เพิ่งลงเขาลงช้า
ตามก่อน
หมาฟ้าตัวหนึ่งพี่ ตรงฟ้าเรียงที่พี่ไปสั่งบอกครับ
ไปไหนแล้ววะ
อยู่แถวแถวมาฟ้าครับ ซัดนัวซัดนัว
ลงสกูมีสกูมี โอ้ยิงไม่โดน ลูมิเนตเหรอ มีคนสามมีคนสี่นะศพศพเนี้ย
ซ้ายพี่โบ
อืมเดี๋ยววิ่งลงเขา บนล็อกซ็อกมีตัวหนึ่ง
มีรถมีรถพี่ตรงนี้ครับตรงนี้แถวแถวมาฟ้าขี่มาอยู่รถจี๊ปอะ
ไปแล้วละ มันชุบมันชุบ เฮ้ยซ้ายซ้ายมือ
รถมา
ไหนแล้ววะ
ยังอยู่ตรงที่ชุบอะครับ
ไม่มีละเหมือนมันจะขับรถมาชุบไอ้ตัวสแกน
เพื่อนมาครับ
เฮ้ย
รถมาพี่โก้
เพื่อนออกครับ
เอ้า ไอ้ตี้เนี่ยไอ้
ตัว
มัน
ตี้
นี้ว่ะ
ทุบแน่เลยที่พี่ยิงไปอ่ะ
เออตี้ที่พี่ยิงไป
ตัวนี้ยิงตรงตะคู
ใช่ พี่เลิกแข่งแล้วเหรอครับใช่ครับ อันนี้
ยังเหลือ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อยู่ตรงบ้านเหรอครับพี่
ไม่มันไฟใครอยู่ไม่รู้ ไปไปไปมันมีก่อนอันนี้มันบอกใครอยู่ไม่รู้นะ หรือเปล่าไม่ชัวร์เพราะว่าได้ยินเสียงยิงปืน
เหมือนจะยิงเรานะครับเพราะว่ามันหันมาทางเราอะ
เนียนอยู่
โอเค
ไม่มันล้มอยู่ตัวนั้น ไป วันด่านฟ้าเซ็กซอนเนาะ
ครบตี้ไหมพี่
มันวิ่งขึ้นชั้นบน ไม่ตกใจ
ตึกไหนพี่ตึกตึกตึกพี่เหรอครับ
ตึกตึกพี่หมดตึกพี่หมด
หมดไหมครับหรือน็อก
น็อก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 
โอเค
ผมว่าตึกนี้
ไม่น่ามีนะเห็นแค่สอง
เงียบอ่ะ
ใช่เห็นสองตั้งแต่แรกแล้ว โบสถ์ไม่มีอ่ะเอ้ยเอ้ยนี่บ้านระเบียง
ฝั่งนี้ก็มีครับ
หัวตัวไม่เนาะบ้านอ่ะ
ตรงนั้น
หลังคาเมื่อระเบียงไงพี่
ไม่น็อกได้ไงวะ
โอ้โห หลังคาตัวหนึ่ง ถึงผมหมดแล้ว
ฝั่งนี้ผมยังได้ยินเสียงปืนอยู่นะ
มีมีอยู่ครับ
เอระแวงโปรจ้ะ
พี่โก้เดี๋ยวผมไปซื้อกระสุนแป๊บนึงนะพี่กระสุนเขียวผมหมดเลย
ได้
นี่
บ้านระเบียงครบตีอะพี่ มีหลังคาบ้านแดงสองตัวมั้งครับ ซื้อของกันละกัน
ตอนนี้หมดละสามคน
เหลือระเบียงใช่ป่ะพี่
ใช่เหลือแค่ระเบียง
กุ้งมีครับได้ยินแถวๆนี้
แล้วไม่ต้องซื้อเผื่อพี่ละของพี่เต็มเลย
บนบ้านนี่นอกพี่หลังคา
นี่ครับ
เดี๋ยวผมไปชิด
เดี๋ยวเขาต้องเข้าวงนะ
พี่ไม่มีรถนะ
น้องอีก
เขาดึงกันอยู่หลังบ้านระเบียงครับพี่โก้สโมกขึ้น เฮ้ยบนเขามีพี่ เขานี้ครับ ไม่รู้ตรงไหน
เหมือนจะบนบ้าน
ผมดูให้
บนบ้านบนบ้าน
ความยาอยู่
ตรงตรงตรงนี้มีนะพี่
เดี๋ยวเนตเดี๋ยวเนต
ผมไปไปนะ
อยู่ห้องใหญ่อยู่ห้องใหญ่
เอ้ยเขาขับรถออก น็อกน็อกครับ
สิบห้าวิวงบีบครับ
ยังมีอีกตีหนึ่งนะ แป๊บนึงแป๊บนึง
บนเขาผมเห็นตัวเดียวพี่
บนเขาแถวไหนครับมาร์คตำแหน่งให้หน่อย
ไม่เห็นละ อยู่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้ อันนี้ผมยิงซ้ำไปตัวหนึ่งละอีกตัวหนึ่งไม่เห็น มันจะมีตัวคอคออยู่
วงไหมครับ
วงวงเดินแล้วนะพี่
อืม ไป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  เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เฮ้ยโอ้โหนอนเนียน
เล่นด้วยพี่ พี่ประสิทธิ์ไปด้วยครับ
อ่ะ
โอเค
วงเข้าโพเฉย
เหี้ย
หลังครับ
หลังยังอยู่เดี๋ยวพี่เอง
เอ้ยเชี่ย
ตามมาครับมา
ผมดูให้ผมดูให้พี่ มันน่าจะตายวงดูส่ง
อ่าดูไปเลยปล่อยละ ต้องรีบยิงใหญ่เข้าวงก่อนนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเขาต้องมานอกวงอ่ะ
เหี้ยใครมีเน็ตบ้างวะ
ผมมีพี่สองลูก
เน็ตเข้าตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
นอกวงยังอยู่นะพี่ตัวที่ยิงไล่
นอกวงพี่ไม่ได้ดูแล้วพี่ออกมานานแล้ว
แล้วผมดูให้พี่ผมดูให้
หัวใจมี หัวใจน็อก
ผมไม่เห็นนอกวงแต่ผมไปดูข้างหน้านะ
มีอีกนะครับตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย ตรงนี้ตัวหนึ่งพี่
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมเล่นแถวๆทุ่งครับ
ขับรถก็มี
เอาเน็ตอ่ะมีเน็ตปะวะ
หัวใจบ้านเหลืองครับ
อ่าอ่าดูนะดูนะ ตรงเบอร์สามมีคนหนึ่งนะที่พี่เห็นนะ
ครับพี่
ตรงนี้นี่พี่บ้านเนี่ย ตรงภาษามานะ
เฮ้ยหลังคาผมเห็นละยิงให้
หลังคา
ตายเลยพี่หลังคาตายเลย
บ้านเหลืองน็อกครับ
น็อกปะ น็อกใช่
หลังคาตายเลยพี่
โดนระเบิดครับ
อยู่นอกวงตาย
ไม่รู้ว่าซ้ำหรือว่าเฮ้ย
น็อกตายสอง
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโดนบ้านระบิแหลมแหลมแหลมบ้านเหลืองตัวหนึ่งพี่ คนละตี้กันที่ผมยิง บ้านนี้พี่มาฟ้า
เออ
ชั้นสอง
โอเคครับ บ้านริมใช่ไหมครับผมเห็น
อ่าพี่ ใช่ครับริมริมสุดเลยพี่ ตัวเดียวนะผมเห็นแค่ตัวเดียวนะแต่ผมไม่ชัวร์ นั่นแหละบ้านนั้นแหละครับ
บ้านนี้ตัวหนึ่ง
โอ้ยน้อง คอมมิวนิสต์
ตรงนี้เลยพี่
อืม
หมดหมด
โอเคครับ
เหลือสามตัวนะ ผมว่าอยู่กลางทุ่งแน่เลยพี่
อยู่อยู่ขวาตัวหนึ่งปะ
ขวาขวาเคลียร์แล้วพี่ขวาเคลียร์แล้วผมเคลียร์แล้ว น่าจะเหลือไอ้ตรงตรงเขาที่ที่เบอร์สี่บอกตอนแรกครับ
ฝั่งนี้ที่ยิงมา
นั่นไงพี่ ครบตี้ครบตี้สามตัวเลย เรียบร้อย
สวย
เรียบร้อย
สวย
มันขับดิ่งเข้ามาเลย
มันมามอบมันรู้ว่าเราโหดเกิน
อืม จากนั้นคมไปหน่อยทุกคนโทษที
พี่โก้กดไปสิบเก้าคิวเลยอะพี่
เออ
รวมครึ่งแมปอะรวมทุกคนอะ
โอ้โห ดู damage ดิ
damage กดไปสามพันกว่าก็แต่ว่า
ดีเกิน